หมดแก้ว
แก้วแล้วเนี่ย แจกถั่วบ้างดิ
เติมดี
เอาถั่ว เปลือก
เฮ้ยพลอยมาพลอย
พลอย คนสวยมาแล้วเว้ย นี่ถ้าไม่ใช่เพื่อนจะจีบจริงๆนะเนี่ย
แค่มา meeting ต้องจัดเต็มขนาดนี้เลยไหมจ๊ะ
ชุดที่เตรียมไว้สำหรับงาน after party วันแต่งจ้ะ นี่กระเป๋าของขวัญวันแต่งงานจ้ะ กำไลข้อมือแฟนซื้อให้ นี่ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะได้ของดีๆมาใช้แบบฉันก็ต้องหาแฟนรวยๆแบบฉัน ก่อนแต่งนี่นะก็ซื้อของให้มันครบไปเลย พอได้ซื้อของที่พอใจแล้วนะ ก็ยกเลิกงานแต่งแบบฉัน
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วเขาจะไม่ทวงคืนเหรอวะ
นี่ไม่มีผู้ชายท่านไหนเขาทวงของคืนหรอกนะมันเสียหน้า
จริงจริง
แล้วนี่แกไปไหนมาเนี่ย
นัดหนุ่มมา
โอ้โห เดี๋ยวนี่คือใส่ชุดที่ว่าที่เจ้าบ่าวซื้อให้ไปเที่ยวว่าที่เจ้าบ่าวคนใหม่โอ้โห แรง สุดยอดชอบอ่ะ
ถ้าผู้ชายคนนั้นมันไม่โดนใจอ่ะก็มาหาฉันได้นะฉันยังรอปอยเสมอ
ไอ้เลยไปฉันจะไม่สวยฉันก็เลือกนะเฮ้ย
พูดอย่างนี้เลยเหรอ ฉันอุตส่าห์เป็นคนเดียวที่เลือกแกเป็นหัวหน้าห้องนะเว้ยถูกกี่ปีจำได้ปะ
ว่าไงตกลงจะเสนอชื่อใครเป็นหัวหน้าห้อง เคพลอย แล้วมีใครจะเสนอชื่อใครอีกไหม
ผมครับ ผมขอเสนอชื่อพลอยครับ
อ้าวก็เสนอไปแล้วไง
ผมหมายถึงพลอยเนี่ยฮะพลอยเพชรปลอมครับ
ทำไมไปเรียกชื่อเพื่อนแบบนั้น
ประกาศผล พลอยหนึ่ง พลอยหนึ่ง พลอยหนึ่งพลอยหนึ่งพลอยหนึ่งพลอย หนึ่งพลอยหนึ่ง พลอยหนึ่ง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  ใบสุดท้าย พลอยสอง
1 คะแนนโหวตในวันนั้น ฉันโหวตให้แกคนเดียว ทุกคนในนี้ไม่มีใครเลือกแกหรอก เลือกแต่พลอยสวยหมด จริงนี่
ขอบใจมากนะแก ดีนะเนี่ยที่มีแกอยู่ข้างๆฉัน ถ้าไม่มีแกฉันจะทำยังไงเนี่ย
งั้นคืนนี้แกต้องอยู่กับฉัน ไม่เมาไม่กลับ
อ้าว รู้เรื่อง เอาฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยเดี๋ยวน้อยใจ
สมัยเรียนอะ เราเคยเลือกหัวหน้าห้องกัน มีเพื่อนเสนอชื่อฉันไปด้วยแหละ ทั้งๆที่ฉันไม่ควรเป็น แต่เพื่อนก็เสนอชื่อฉันเพราะอยากแกล้งฉัน ตอนนั้นฉันได้คะแนนโหวตไป1 คะแนน1 คะแนนที่ฉันได้ ฉันโหวตให้ตัวเอง เพราะกลัวว่าจะไม่มีใครโหวตให้ฉัน ฉันโคตรโกรธเพื่อนคนนั้นเลยอะ เสนอชื่อฉันแต่กลับไปโหวตให้พลอยสวย ปกติชีวิตฉันก็เจอแต่เรื่องแย่ๆพออยู่แล้ว แต่พอยิ่งมีพลอยสวย ฉันยิ่งเหมือนโดนเหยียบจมดินไปเลยอะ ฉันเป็นได้แค่เงาดำๆของพลอยสวย บางครั้ง ฉันก็คิดนะ ว่าถ้าฉันเลือกเกิดเป็นพลอยสวยได้ ฉันจะอยากเป็นพลอยสวยไหม แต่สุดท้าย ฉันก็ไม่ได้อยากเป็นพลอยสวย ฉันอยากเป็นตัวฉันที่เป็นแบบนี้ ฉันก็แค่อยากให้ชีวิตฉันได้เจอแต่เรื่องดีๆบ้าง
เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคาแต่จะใช้เหตุผลเพื่อหาคำตอบเรื่อยมา ก็ยังไม่แน่ใจแต่เธอและฉันก็คิด